โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนะกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระณังสุขัง อะระหังสุคโต นะโมพุทธายะ
ชยาสนากตาพุทธา เชตวามารังสวาหนัง จตุสัจจาสพังรสัง เยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธา อัทวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง ปุเรสภะคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคัสมิง โมคคัลลาโนจะวามะเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทราหุรา กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตเก เกสโตปิติภาคัสมิง สุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปงคะโว กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจัง ปฏิฐาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจอิเมชาตา นะลาเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินะสาวกา เอตาสีติมหาเถรา ชิตวันโตชิโนรสา ชลันตาสีลเตเชนะ อังคมังเกสุสันทิตา ระตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตสุตกัง ทชักขังปัจฉโตอาสิ วาเมอังคุลิมาละกัง ขันธโมระปริตตัญจะ อาตานาติยสุตกัง อากาเสชะทนังอาสิ เสสาปาการสันทิตา ชินานาวรสังยุตตา สัตตปาการลังกตา วาตปิตตาทิสัญชาตา พาหิรัชตุปัทถวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินเตชะสา วสโตเมสกิจเจนะสทา สัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัชฌัมหิ วิหรันตังมหีตเล สทาปาเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุพุตโตสุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธมานุภาวะปาริโต จรามิชินะปัญชเรติ